สวัสดีคุณผู้ชมครับช่วงของสนทนาก็ว่าอู้จ๋ามองเมืองเหนือในรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือครับวันนี้ผมมานอกสถานที่มาอยู่ที่จังหวัดลำปางครับคุณผู้ชมครับภายหลังที่รัฐบาลเปิ้ลเป็นการคลายล็อกในระยะที่4แล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถเดินต้าเดินตางข้ามจังหวัดกันได้แล้วนะครับและจากนี้ไปรัฐบาลเปิ้ลก็ได้มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันที่จังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาอู้จ๋ากันแล้วครับว่าลำปางหลังจากนี้ไปเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่เปิ้ลมีแผนอันอย่างใดพ่องวันนี้รายการเช้านี้ที่ภาคเหนือนะครับเราจะได้มาอู้จ๋ากันกับท่านสิทธิชัยจินดาหลวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านทุกท่านครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาที่ลำปางก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางคงจะถามท่านรองก่อนนะครับว่าบัดเดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดคนในจังหวัดเดินต้าเดินตางเข้ามาลำปางได้สะดวกแล้วแม่นกันฮะท่านครับ
ครับยินดีครับ ครับผม ครับตอนนี้สะดวกแล้วครับเนื่องจากว่ารัฐบาลเพิ่นได้ผ่อนคลาย
ครับ
เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นการปลดล็อกนะครับตอนนี้ก็เป็นปลดล็อกระยะที่4แล้ว
ครับ
ก็ทุกอย่างก็คลี่คลายมากขึ้นการเคลื่อนย้ายการข้ามเขตจังหวัดก็สามารถทำได้สะดวกทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องพึงระมัดระวังป้องกันตัวเองนะครับก็ยังสมควรที่จะต้องใส่แมสนะครับใส่เฟซชิลด์แล้วก็หมั่นความสะอาดทำความสะอาดโดยเฉพาะยิ่งหมั่นล้างมือหรือใช้เจลแอลกอฮอล์แต่เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบคุณภาพ
ครับ
ร่างกายของเขานะครับให้เบื้องต้นถ้าหากว่าเรามี
ครับ
อาการเหมือนกับว่าทำท่าจะเป็นไข้ก็เห็นสมควรที่ยังอาจจะไม่ยังเคลื่อนที่ไปไหนแต่จะเขาจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเจ้าที่อย่างน้อยก็จะมีการกลั่นกรองเบื้องต้นก็คือวัดไข้ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าอยู่ในภาวะปกติบ่เกิน 37.5 องศาก็ถือว่าปกติแต่ถ้าเกินก็อาจจะต้องเฝ้าระวังสักนิดหนึ่งครับผม
แต่ไปไหนมาไหนมาเดี๋ยวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันไทยชนะ
ใช่ครับ
เฮาก็เช็คอินเช็คเอาท์ตามหันเหีย
เอาเช็คอินเช็คเอาท์ได้ครับอันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกนะครับในการที่จะเป็นการ
ครับ
record ข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลว่ามีการเคลื่อนย้ายนะครับพี่น้องไปอยู่พื้นที่ตรงไหนอย่างไรจำนวนคนไปอยู่ณพื้นที่นั้นในแต่ละห้วงเวลานี้มากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่ามีกรณีที่เกิดประเด็นขึ้นมาการติดตามเอาคนที่เกี่ยวข้องในห้วงเวลานั้นมาตรวจสอบหรือว่ามาคัดกรองหรือมาเรื่องของกระบวนการทางสาธารณสุขก็จะทำได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับพอตอนนี้รัฐบาลเปิ้นกระคายรอกในระยะที่4แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะมีการส่งเสริมแล้ว
ครับ
ลำปางเฮามีตึงวัดวาอารามมีตึงภูเขาน้ำตกจากนี้ไปจังหวัดลำปางเฮามีแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จะใดพ้องกันท่าน
ครับก็ จริงๆในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่า
ครับ
เราได้รับผลกระทบเรื่องของการทำมาหากินทุกๆเกือบๆทุกๆอาชีพโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาเลยนะครับก็ทำให้ทุกอย่างอยู่ในระดับที่
ครับ
ดาวลงนะครับแต่ว่าพอสถานการณ์มันคลี่คลายมากขึ้นเนี่ยเราก็เตรียมที่จะเปิดตัวรองรับ ภาวะการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทางจังหวัดเองก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้ประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยวทุกภาคส่วนนะครับเพื่อมีความเข้าใจในระบบเรื่องของการระมัดระวังควบคุมโรคตามมาตรการของคณะกรรมการโควิดของประเทศที่เป็นกำหนดขึ้นการทำความสะอาดสถานที่การเว้นระยะห่างแล้วก็มาตรการเรื่องของการรักษาความสะอาดเรื่องของเจลเรื่องต่างๆพวกนี้ก็พยายาม
ครับ
<laughs> เน้นย้ำนะครับสร้างความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วนนอกเหนือจากนั้นจังหวัดยังได้ขอความร่วมมือครับสมาคมธุรกิจหรือชมรมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเชนของการท่องเที่ยว
ครับ
คือได้ช่วยผนึกกำลังกันครับเราต้องผนึกกำลังกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งของธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางของให้มีความเข้มแข็งเพื่อที่พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้ครับนอกเหนือจากนั้นครับนอกเหนือจากเขาพร้อมเรื่องสถานที่เขาพร้อมเรื่องบุคลากรเขาพร้อมเรื่องกระบวนการทางด้านสาธารณสุขแล้วเนี่ยจริงๆเขาก็ต้องมีแรงดึงดูดเหมือนกันนะครับต้องมีแมกเนตนะครับภาษาวัยรุ่นว่าต้องมีแมกเนตดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเพราะนั้นแคมเปญต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคธุรกิจท่องเที่ยวหรือสถานที่ท่องเที่ยวเองเนี่ยควรจะมีแคมเปญหรือโปรโมชั่นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อดึงนักท่องเที่ยวโดยทาง
ครับ อืม
สำนักงานททท.นะครับสำนักงานลำปางเนี่ยก็เปิดก็มีโปรแกรม เป็นแคมเปญการท่องเที่ยวหลายๆแคมเปญซึ่งก็น่าสนใจครับแล้วก็ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็อาจจะมีแคมเปญของตัวเองนะครับลักษณะเหมือนลดแลกแจกแถมอย่างประมาณนั้นนะครับยัง
ครับ อืม ครับ
คิดไปไกลถึงขั้นว่า ลำปางอาจจะต้องจัดงาน คล้ายๆกับว่าเหมือนกับลำปางแกรนด์เซลขึ้นไหมคือเชนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายทางท่องเที่ยวเนี่ยเอามาช่วยกันลดแลกแจกแถมแล้วก็ทำให้มันเป็นแคมเปญใหญ่ระดับจังหวัดเพื่อดึงนักท่องเที่ยวมาในบ้านเราอาจจะมีการลดราคานะครับแล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นมี
อืม ครับ
แพ็กเกจแถมอะไรต่างๆลักษณะถ้าเราจะจัดเหมือน grand sale จริงๆต้องเป็นการลดแลกแจกแถมหรือว่ามีโปรโมชั่นในลักษณะที่ นักท่องเที่ยวเห็นแล้วต้องว้าวนะครับต้องว้าวอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นการลดโดยอัตราปกติ
ครับ
5% 10% นั่นก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเราก็คิดว่าเขาจะร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวลำปางที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ครั้งนี้ครับ
ครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ Green Season
ครับใช่ครับ
บ้านเฮาก็จะมีแบบเรื่องของภูเขาอย่างที่สวยงามแล้วก็ถ้าพูดถึงลำปางบ้านเฮาก็ต้องเรื่องของเซรามิกเรื่องของรถม้าอย่างเงี้ยครับทางท่านรองเองมีแนวทางจะเอาจุดเด่นพวกนี้มาเป็นอันตัวชูในการท่องเที่ยวอย่างอี้พ่องก่อนครับ
ครับ ครับต้องเอามาชูครับ
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วก็เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของอัตลักษณ์ของลำปางนะครับซึ่งจริงๆก็มีโดดเด่นหลายเรื่องที่เป็นอัตลักษณ์ยกตัวอย่างเช่นรถม้านะครับรถม้าลำปางซึ่งมี100
ครับ
กว่าปีแล้วแล้วก็สินค้าโอท็อปที่มีชื่อก็ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เซรามิกซึ่งเดี๋ยวนี้กว้างไกลนะครับเซรามิกนี่เป็น
ครับ
สามารถเป็นอุปกรณ์ที่ หลากหลายนอกเหนือจากที่เป็นถ้วยเป็นจานแล้วยังเป็นเครื่องประดับตกแต่งนะครับเป็น decoration แล้วก็ถึงใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมรวมถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกอย่างหนึ่งที่รู้จักกันดีก็คือเรื่องข้าวแตน
ครับ
นะครับอันนี้พวกนี้เป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของลำปางเราจะต้องเอามาชูครับเอามาชูปกติการนำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดเนี่ยเราอาจจะมีหลายช่องทางยกตัวอย่างเช่นนอกเหนือจากเราประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสารมวลชนต่างๆแล้วเนี่ยเรายังมีการไปจัดอีเวนต์
อื
ในพื้นที่ต่างๆในเมืองใหญ่ในเมืองหลวงเพื่อเอาของดีๆเด่นๆของบ้านเฮารวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยไปนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นๆแต่ปัจจุบันเนื่องจากว่าเราเจอภาวะเรื่องของมาตรการโควิดเนาะการจัดงานอีเวนต์ลักษณะโรดโชว์แบบนี้ก็อาจจะทำได้ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดก็เลยมีการปรับตัวว่านอกเหนือจากเขาจะจัดอีเวนต์ที่เขายกสิ่งดีๆเด่นๆเขาไป
ม ครับ
นำเสนอ ในสถานที่จริงเขาก็มานำเสนอโดยใช้วิธีผ่าน
ครับ
เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเขาจะจัดงานที่เขาใช้คำว่า Virtual Trade Show Virtual Trade Show ก็คือใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเหมือนเขาจัดงานอีเวนต์ทั่วไป
อืม ครับ
เหมือนเขาไปจัดงานที่เมืองทองธานีนะครับเสมือนจริงเขามีบูธจริงมีบูธเรื่องของท่องเที่ยวที่โดดเด่นจริงมีบูธเรื่องสินค้าโอท็อปจริงนะครับนักท่องเที่ยวนักที่จะเข้าชมงานนี่ก็สามารถมาเข้าชมงานโดยเข้าชมทางดิจิทัลได้เลย
ครับ อื
มาลงทะเบียนเข้าชมเลยแล้วก็สามารถไปดูตามบูธต่างๆเขาก็สามารถ
ม ครับ
โปรโมชั่นนะครับสิ่งดีๆเด่นๆของลำปางเขาผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลถ้าเกิดจะมีการซื้อขายสินค้าโอท็อปจะมีการซื้อขายหรือนักท่องเที่ยวจะมีการซื้อแพ็กเกจทัวร์
ครับ
ก็สามารถซื้อขายกันในรูปช่วงที่เราจัดงานที่เป็น Virtual Trade Show นี้ได้เลยครับก็จะเป็นมิติใหม่ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของลำปางเราครับ
เขาก็ต้อง เพิ่นบอกว่าเป็นการปรับตัวแบบใหม่ที่ใจดิจิทัลเข้ามาช่วยส่งเสริมอย่างอี้ตัว
เป็นการปรับตัวแบบใหม่ ครับใช่ครับ
ครับภายหลังที่ท่านรองฮ้องผู้ประกอบการได้มาอู้จ๋าตอนนี้เปิ้ลมีความพร้อมกว่าครับโรงแรมรีสอร์ทที่พักต่างๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับทุกแห่งครับ chain ของท่องเที่ยวตั้งแต่ตัวสถานที่ท่องเที่ยวเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจสถานที่พักธุรกิจเรื่องของร้านค้าร้านอาหารสถานบริการต่างๆรวมถึงธุรกิจเกี่ยวเรื่องการคมนาคมขนส่งทุก section บอกว่ามีความพร้อมนะครับและยินพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อรองรับการท่องเที่ยวทั้งนี้มาตรการที่รัฐบาลกำหนดเรื่องของสาธารณสุขทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยววิถีใหม่เนี่ยควรจะเป็นว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถี New Normal เองนะ
ครับ
การท่องเที่ยววิถีใหม่เพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็มีมาตรการรวมถึงทางททท.นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพิ่งก็ได้วางมาตรฐานที่จะขอเชิญชวนภาคธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยให้สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับกระบวนการสาธารณสุขตัวโดยมีมาตรฐานที่เพิ่นเรียกว่าชานะครับก็คือ
ครับ
Amazing Thailand Safety and Health Administration ก็จะเป็นมาตรฐานที่ทางททท.เพิ่นจะกำหนดขึ้นแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะใช้มาตรฐานตัวนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในสากลเขาก็จะขอความร่วมมือทุก
อืม
section ของภาคท่องเที่ยวเฮาได้เข้าสู่มาตรฐานชาไปพร้อมๆกันเพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยวครับ
ครับแหมอย่างหนึ่งถ้านักท่องเที่ยวเปิ้นอู้กันสำหรับการมาแอวลำปางตอนแมลงคือต้องไปเดินกาดกองต้า
ครับ
ตอนนี้กาดกองต้าเปิดหรือยังนะท่านครับ
ตอนนี้กาดกองต้าก็เปิดแล้วครับเป็นวิธีปกติแล้วก็ได้รับความสนใจเหมือนเดิมนะครับแต่กองต้าก็อาจจะเป็นกองต้าวิถีใหม่วิถีใหม่มี2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือวิถีใหม่ตามมาตรการโควิดที่อาจจะต้องมีมาตรการคัดกรองอาจจะมีมาตรการเว้นระยะห่างแล้วก็เรื่องสุขอนามัยต่างๆแต่อีกวิถีหนึ่งตลาดกองต้าเราได้ใช้งบ
ครับ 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 อืม
ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดปรับปรุงครับพื้นที่ของตลาดกองต้าพื้นผิวการจราจรนะครับบริเวณโซนนิ่งที่เป็นบริเวณของตลาดกองต้าเอาไปปรับปรุงครับเพื่อให้เพิ่มความสวยงามและอัตลักษณ์มากขึ้นเราไม่ได้เดินบนพื้นถนนเป็นซีเมนต์เป็นถนนอัสฟัลต์เหมือนเดิมแล้วครับจะมีลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์นะครับก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีความโดดเด่นมากขึ้นรวมถึงทางเทศบาลนครลำปางก็คงจะได้เสริมเรื่องความสวยงามของภูมิทัศน์ระบบแสงสว่างแล้วก็ความสะอาดของ
อ๋อครับ ครับ อืม ครับ
บริเวณแม่น้ำวังแล้วก็ตรงสะพานรัศดาเพื่อเสริมศักยภาพของกองต้าวิถีใหม่ให้มันมีสดใสและก็ไฉไลมากขึ้นครับ
เพราะว่าเดี๋ยวความนิยมของเราเวลานอกจากมาซื้อของมาแอ่วแล้วการถ่ายรูปลงโซเชียลต่างๆ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับท่าน
ครับใช่ครับ
ครับ
ตะวันตกดินตรงตลาดไอ้ตรงสะพานรัศดาเนี่ยก็จะเป็นจุดโดดเด่นที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ทางฝ่ายการจราจรเองก็คำนึงถึงมาตรการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเราก็จึงกำหนด ให้มีการปิดการจราจรบางห้วงเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเซลฟี่นะครับในการเก็บภาพที่เป็นภาพประทับใจให้สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อความปลอดภัยตัวครับ
อืม ครับ ครับอันสุดท้ายจะฝากให้ท่านรองนะครับได้เชิญชวนครับประชาชนในพื้นที่ก็ดีหรือว่าต่างจังหวัดก็ดีได้มาแอวลำปางในช่วงของการท่องเที่ยวแบบ New Normal เรียนเชิญท่านรองเลยครับ
ครับประเด็นนี้สำคัญมากนะครับเพราะณเวลานี้เนี่ยประเทศไทยเราเองก็ยังเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดประเทศเรายังไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้นะครับก็คงจะอีกสักระยะใหญ่ๆเพราะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญที่เราก็ควรจะ
ครับ
ไทยคนไทยควรจะไทยเที่ยวไทยนะครับก็หมู่เฮาก็ต้องแอลกันเองการท่องเที่ยวของประเทศไทยช่วงระยะที่จะถึงนี้เฮาคงจะบ่เน้นเรื่องปริมาณอีกต่อไปที่ผ่านมานี่เฮาเน้นในเชิงปริมาณว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย30 ล้านคนทั้งประเทศอย่างนี้นะครับแต่ก็เนื่องจากมาตรการที่ยังต้อง ปิดประเทศอยู่เนี่ยมันก็คงจะต้องมาเน้นการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพมากขึ้นโดยเราไม่ได้เน้นปริมาณอีกต่อไป
ครับ
คุณภาพก็คงจะมีคุณภาพเรื่องของวิถีของการท่องเที่ยวแล้วก็เพิ่มกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถท่องเที่ยวอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งได้จำนวนวันมากขึ้นนะครับมีกิจกรรมมากขึ้นหรือว่ามีเชนการท่องเที่ยวในรูทท่องเที่ยวที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นณเวลานี้คนไทยต้องช่วยกันครับเราก็ต้องส่งเสริมไทยเที่ยวไทยนะครับคนในจังหวัดก็ต้องเที่ยวในจังหวัดเราก่อนนะครับและแล้วเขาก็ยังช่วยข้างเคียงนะครับไปเที่ยวในจังหวัดข้างเคียงหรือจังหวัดอื่นๆทั่วไทยครับซึ่งเมืองไทยเราเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเราแต่ละภาคก็มี
ครับ
อัตลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันไปก็สมควรที่จะสนับสนุนส่งเสริมนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับเรื่องของการท่องเที่ยวมันทำให้วิถีชีวิตการทำมาหากินอีกหลายๆ section ได้ขับเคลื่อนครับมันก็จะช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องการมาตรการดูแลในมาตรการของทางสาธารณสุขอย่าไปปล่อยปละละเลยนะครับเหมือนทางโฆษกของศูนย์โควิดบอกว่ากาดอย่าตกอันนี้ต้องช่วยกันครับ
ครับ ครับหลังจากที่เราอยู่บ้านมาเมินตอนนี้ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับออกมาท่องเที่ยวกันครับซึ่งจังหวัดลำปางนั้นตอบโจทย์กับคุณผู้ชมกู้อย่างเลยนะครับบอกว่าจะเป็นภูเขาน้ำตกและก็วัดวาอารามต่างๆรวมไปถึงสินค้าโอท็อปก็มีของดีแหมจัดนะครับจะได้ก็ออกมาแอวกันนะครับโดยมีมาตรการแบบ New Normal ไม่ประมาทกาดอย่าตกวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านสิทธิชัยจินดาหลวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ครับ
หมดเวลาให้แล้วสำหรับช่วงของสนทนาก็ว่าอู้จ๋าที่เฮาไปส่งใต้กันต่อกับกำบะเกาที่ NBT เจียงใหม่ครับ